Walking around with my little rain cloud hanging over my
Ladies and gentlemen, the Weekly Update coming to you live from the Billboard Cafe.
You hit me with lightning, maybe I'll come alive.
JOOX Weekly Update กับการเปิดตัวครั้งแรกของโปรเจกต์ Love Status เพลงรักที่ไม่รัก และการร้องเพลงแบบเมดเล่ฉบับพิเศษของเหล่าศิลปิน เพื่อชาว JOOX โดยเฉพาะ
โอ้โห โอ้โห สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ JOOX Weekly Update ครับ
รายการที่เราจะมาอัปเดตข่าวสารของศิลปินไทยแล้วก็ต่างประเทศ
รวมถึงอัปเดตเพลงใหม่ประจำสัปดาห์
ใครที่กำลังฮอตนะครับ หรือเพลงไหนที่กำลังฮิตพบกับพวกเราไลฟ์สดๆ ได้ทุกวันศุกร์เวลาหนึ่งทุ่มตรงทาง JOOX Live ครับผม
ใช่แล้ว
แล้วก็วันนี้ โอ้โห
เยอะมาก
คน คน
คนเยอะ
คนมาเยอะมาก
จะบอกว่าถ้าใครอยู่แถวสยามดิสคัฟเวอรี่ชั้น สอง มาเจอกับพวกเราที่บิลบอร์ดคาเฟ่ได้ แต่ว่าวันนี้คนแน่นมากจนแบบ
คนแน่นมาก
แทบไม่ต้องเชิญแล้ว ขอให้คนที่นี่เปิดแอปแล้วกันนะคะ
แชร์แชร์นะครับบอกให้ทุกคนเข้ามาดูกันอ่ะ
เพราะอย่างที่เราเห็นจากไฮไลท์แล้ววันนี้เรามีศิลปินรับเชิญมา เยอะ
มาก
โอ้โหแต่ว่าก่อนอื่นเลย เราต้องพูดถึงศิลปินกลุ่มนี้ก่อนที่เราจะมาเขาเตรียมพร้อมมาแล้วจริงๆเขาเซตมาแล้วนะครับ นั่นก็คือศิลปินกลุ่มของ Love Status Project อืมซึ่งเป็นการรวมตัวกันของศิลปินที่เรียกได้ว่าเยอะมากๆ
ค่ะ
แล้วเราเลยจะมีการแบ่งการเล่นเพลงของแต่ละคนเนี่ยเป็นสองเซตด้วยกันนะฮะ เราจะไปเริ่มกันที่เซตแรกนะครับ ของศิลปินกลุ่มจาก Love Status Project ไปชมพวกเขากันเลยดีกว่าครับ
ของที่มันเก่า เธอไม่คิดจะเอาไว้ Oh, oh, yeah. Oh, yeah. ได้เป็นคนสำคัญ เป็นคนสำคัญ ที่ไม่สำคัญ ที่ไม่สำคัญ Oh, yeah.
มีฉันเอาไว้ บอกใครว่ารักกัน แต่คำว่ารักเคยมีกันไหมเธอ
มีฉันเอาไว้บอกใครว่าแค่กันเสมอ มีไม่เคยดูแลจริงสักที Oh no no ปากบอกว่ารักแต่ใจเธอนั้นไม่รู้ไปรักใคร ตัวจริงยังเป็นฉันอยู่บ้างไหม อยู่บ้างไหม ได้เป็นคนสำคัญที่ไม่สำคัญจะมารักกันทำไม ได้เป็นคนพิเศษที่ได้แค่เศษหัวใจ จะรักกันทำไมถ้าไม่ได้แค่กันจริง ทิ้งกันไปเลยก็จริงใจสักกว่า
ไม่อยากเป็นตัวจริง อ๋อ ที่ปวดใจ
ก็เส้นทางไม่เคยชัดเจนเลยสักที จุดมุ่งหมายไม่มีไม่รู้สิ้นสุดที่ใด รู้สึกยังไงกับฉัน เห็นฉันเป็นอะไรในใจ ฉันอยากจะรู้ข้างในความคิดของเธอ ไม่ว่าคนจะถามเรื่องเธอมากี่ครั้ง แต่ว่าฉันก็ยังไม่มีคำตอบให้ใคร จะเรียกเธอว่าที่รักฉันก็กลัวอาจจะมากไป ไม่เคยจะรู้ต้องอยู่กับความหวั่นไหว สุดท้ายแล้วเราจะเป็นคนรักหรือเป็นแค่คนรู้จัก ช่วยบอกสักครั้ง บอกให้ฉันหยุดทรมาน จุดหมายของเราที่เดียวกันไหมหรือเพียงรวมทางแค่ชั่วคราวโปรดบอกกันที ว่าควรจะหวัง ได้แค่ไหน
ในเมื่อเธอจะไปแล้วไม่ต้องมาสนใจใยดีกับฉัน จบเลยง่ายๆไปอย่างนั้น อย่าทำร้ายกันด้วยความสงสารเลย จะปล่อยมือฉันแล้ว อย่าปลอบกันด้วยสายตา ไม่เอากอดสุดท้าย ไม่เอาจูบลา ไม่ต้องการใดๆแค่ปล่อยทิ้งฉันไว้ จากไปอย่าย้อนมองคืนมาทุกเรื่องราวดีๆของเธอและฉัน เห็นมันชัดเจนในตาคู่นั้น ยากเกินจะต้องบอกลา ผ่านสายตา You make me lose my cool and crazy. All of the things you do.
วันนี้ทั้งเธอและฉันต่างสุดหนทาง แต่ฉันเข้าใจและคิดว่าเธอ ก็คงจะเข้าใจ อย่างน้อยเราก็เคยได้ใช้วันเวลา อย่างน้อยนาฬิกาหัวใจเคยตรงกัน สุดท้ายแม้ว่าเราไม่ได้ไปด้วยกัน แต่จะจำไว้ ว่ารักนั้นเคยเป็นของเรา
นี่
เอ๊ะ
ถึงกับต้องยืนปรบมือให้นะฮะ
ใช่ค่ะ
เพราะมาก
แล้ว
ๆ เลยจริง ๆแต่นี่เป็นแค่ครึ่งหนึ่ง
จริง
ครึ่งหนึ่งค่ะ
ของโชว์เพราะเขายังมีอีกเซตหนึ่งค่ะ
ใช่
ที่จะเล่น
ถูกต้อง
ใช่
ไว้ตอนช่วงต้นรายการใช่ไหมคาริสาว่านักศิลปินกลุ่มของ
อ่ะฮะ ว่า
Love Love Status Project เนี่ยนะครับเรามีถึงสองเซตด้วยกัน
ค่ะ โอ้
นะครับนั่น
ใช่
ออกมาอีก
มาอีกเซตหนึ่งยังมากันอีกคีรึ่งหนึ่งนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูอีกกลุ่มศิลปินหนึ่งเนี่ยเรามี
มาอ ก
วี ที อาร์ ของงานนี้เนี่ยมาให้ทุกคนดูเดี๋ยวเราไปดู วี ที อาร์ กันดีกว่าครับ
ค่ะ
เคยฝันไว้สักวัน เธอจะเป็นคนคนนั้น มีสิ่งนั้นรวมกับฉันสิ่งที่คนรักกัน นั้นควรจะมีจากวันนี้ จนวันสุดท้าย แล้วเธอก็เดินจากไป ปล่อยให้วันเวลาดี เป็นแค่ฝุ่นผง ทุกอย่างคงต้องเดินต่อไป แต่ถ้าฉันต้องรอให้เธอ กลับมาเริ่มใหม่ คงไม่ทัน
แค่คำว่าเพื่อน สั่งให้ฉันอยู่หวั่นไหวที่มันยังห้ามหยุดคิดไปไกล ยิ่งห้ามหัวใจไม่ไหวแค่ คำว่าเพื่อน บอกให้ฉัน ว่าไม่ควรยิ่งตอกยิ่งย้ำคำว่ารัก อย่าคิดเข้ามารบกวนแต่สบตาทุกครั้ง ก็ใจสั่นก็กลัว จะเผลอพูดคำนั้นไป ได้แต่สงสัยไปอย่างนั้นถ้าเธอรู้ว่าฉันรักเธอจะรักฉันบ้างไหมไม่สนิทใจจะเป็นเพื่อนกันเธอเธอรู้ว่าฉันรักเฝ้าแต่คิดไปจริงจังอยากให้เธอฟังคำว่ารักเธอเธอเธอรู้แล้วไม่รักไม่เป็นเพื่อนกันเธออย่างนั้นคงต้องเงียบไปเก็บเอาไว้ในใจดีกว่า บอกไป No, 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 no. จากนี้ก็ขอให้เธอโชคดี อะไรที่ฉันทำไม่ถูกใจ ก็ขอให้คนใหม่ เป็นอย่างที่เธอต้องการ ไม่ต้องกลัว จะไม่ทำให้เธอต้องลำบากไม่ถามอะไรเลยเพราะฉันรู้และฉันก็เข้าใจ ไม่ใช่เพราะ เธอไม่ใช่เพราะฉัน ไม่ใช่ใครอะไรทั้งนั้นไม่ต้องหาเหตุผล แค่มองตากันก็รู้แก่ใจ ไม่ต้องยื้อไว้ไม่ต้องทนฝืน บอกลาแล้วจบกันไป อะไรที่ดีก็เก็บ อะไรไม่ดีก็โยนทิ้งไป อย่าได้สนกับความรู้สึกของฉัน อย่าปล่อยเวลาให้ผ่านไป อย่าทนอย่าฝืนใจ
อ่าโอ้โห
นั่งแล้วโอเค
มากันครบแล้วสวัสดีครับ นี่นี่ก็คือศิลปินใน Love Status Project ของพวกเรา
เย้ขอเสียงดังๆจากแฟนๆได้ไหมคะไหนๆก็อยู่กันเยอะแล้ว
ถ้าอยู่กันเยอะขนาดนี้แล้ว สุดยอดมากๆนะฮะเดี๋ยวจะให้แนะนำตัวกันไปทีละคนเลยดีกว่าครับ เริ่มตั้งแต่สามหนุ่มตรงนั้นเลย
ใช่ครับผมพวกเรา ไนน์ทีนไนน์ตี้วัน นะครับ สวัสดีครับภูมิครับ
สวัสดีครับ ผมก้อง ไนน์ทีนไนน์ตี้วัน ครับ
ครับผมเคครับ ไนน์ทีนไนน์ตี้วัน ครับ
สวัสดีค่ะซานิค่ะ
พี่คะไฟช็อตไฟช็อต
ช็อต
อ๋อไม่เกี่ยวเหรอ ขอโทษค่ะโอเค
นึกว่าตกใจนึกว่าทีมงาน
ไม่เกี่ยวไฟช็อต
เฮ้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหมอ๋อโอเคครับ
ขอโทษค่ะ โอเคค่ะ ต่อต่อเลยค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ แท็บบี้ค่ะ
สวัสดีครับ เบสครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ไอซ์ค่ะ
เย้
สวัสดีค่ะ เอมค่ะ
เอ่อคุณเอมเขามีอะไรติดหน้าอะไรอย่างงี้หรือเปล่า อันนี้ก็ก็ตกใจกันอีกแล้ว
ได้ค่ะ
อ่าและคนสุดท้ายของเรา
คนต่อไป
สวัสดีค่ะ ใบหม่อนค่ะ
ก่อนที่เราจะสัมภาษณ์ วันนี้ผมได้ข่าวมาว่า นี่สามหนุ่มนี้ ไนน์ทีนไนน์ตี้วัน เนี่ย เรามี เอ็ม วี เป็น teaser เพลงปล่อยออกมาแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะมาพูดคุยกันเนี่ย เดี๋ยวเราอยากให้ไปดู teaser เป็นน้ำจิ้มกันไปก่อนดีกว่าเนาะนะฮะไปดูกันเลย
เย้
ไป ต้องบอกว่า ท่าชัดมากอ่ะเป็นยังไงกันบ้างครับ ความรู้สึกที่ เอ็ม วี นี้ปล่อยออกมาของ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง พอแล้วดีกว่า
ชอบชอบท่านี้ที่สุดเลย
ถ้ามองไฟมองฟ้ามองอากาศ
อยากให้พูดถึงเพลงอ่ะเราพูดถึงเพลงพูดถึงอ่ะไหนๆก็มี เอ็ม วี ออกมาแล้วเราพูดถึงคอนเซ็ปต์ เอ็ม วี ไปด้วยเลยดีกว่านะฮะ
ครับผมก็พวกเรานะฮะเพลงนี้ออกมาเนี่ยก็ถือว่ามี feedback ที่ดี เพราะว่าทุกคน ก็รอพวกเราสามคนที่มารวมตัวกันเนี้ยพอสมควรแล้วก็พอมีผลงานออกมาทุกคนก็รู้สึกว่าให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนพวกเราอย่างดี ส่วนคอนเซ็ปต์เพลงเป็นยังไงครับภูมิ
ครับผมเพลงนี้ชื่อเพลงว่าคนสำคัญที่ไม่สำคัญนะครับผมก็
สรุปสำคัญหรือไม่สำคัญ
คือเป็นคนสำคัญแหละเป็นแฟนเขาอยู่ข้างเขาตลอดแต่ว่าเขามองไม่เห็นความสำคัญ
อ๋อเพราะพี่มองสูงมากไม่มีทางเห็น
เลยไม่เห็นเขาไง
มันก็เลยกลายเป็นเพลงรักที่ไม่รักเนี่ยครับเป็นที่มาของ Love Status Project
งงเดงงเด
พยายามตีความอยู่คิดไม่ทันแต่ว่าคิดว่าเข้าใจก็เลยเป็นที่มา
ซึ่งเพลงนี้ครับผมก็มีการนำดนตรีในยุค เก้าสิบ มาใส่ในดนตรีด้วย
เป็นยุคที่แบบเกิดพอดี
ใช่ใช่เป็นยุคของเราก็เป็นที่มาของชื่อวงเราด้วยใน
ค่ะ
ครับผม
ความพิเศษของของ เอ็ม วี นี้ก็คืออะไรครับ
ก็คือว่าความพิเศษอย่างที่เห็นว่าเมื่อกี้เนี่ยเราไม่ใช่แค่ร้องอย่างเดียวเรามีการออกสเต็ปด้วยจริงๆแล้วการเต้นของเรามีถึงสาม part ด้วยกันนะครับผมนั่นก็คือ part โต๊ะกลมดราม่าเมื่อกี้แล้วก็มีไต่กำแพง
ไต่กำแพง
แล้วก็มีเต้นขาไม้
ขาไม้
ก็คือมีการลุดขึ้นลุดลงขาไม้
ลุดขึ้น อะไรกันครับเนี่ย
ถ้าเมื่อกี้ทุกคนสังเกตจะเห็นว่าเวลาพวกพี่แบบ nineteen ninety-one พูดอะไรพี่สนิทจะแบบ
คือถือว่าเป็นพี่ใหญ่ที่เขาสนับสนุนอย่างดี
เราเนี่ยเป็น เอ็ม วี ที่น่าดูมากเป็น เอ็ม วี ที่หาพวงน้ำปลากันอยู่นะคะเป็นพวงเครื่อง
เขาเต้นเขาเต้น
โต๊ะโต๊ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะโอเคแล้วมาเพลงของพี่ซันนี่บ้างดีกว่า
อ่า
อ่ะเพลง
ของ
นี้
ของซันนี่เป็นเพลงคนรักหรือแค่คนรู้จักค่ะของพี่จิมมี่คือที่จริงหลาย
ครับผม
ๆ คนเคยได้ยินมาแล้วแหละแต่ว่าซันนี่เอากลับมาทำในรูปแบบของผู้หญิงคือ
ค่ะ
คือสถานะของคนแต่ละคนในเวลาที่เราคุยกันเนี่ยสามสี่เดือนเนี่ยบางคนคุยกันไปเรื่อย ๆ แต่ว่าไม่มีทางรู้ว่าอีกคนหนึ่งคิดยังไงกับเรา แล้วเราเองเนี่ยก็ไม่กล้าที่จะถามเขาว่าสรุปแล้วตกลงว่าเราเป็นแฟนกัน เราเป็นเพื่อนกัน หรือว่าเราเป็นแค่คนรู้จักกัน เพราะฉะนั้นเพลงนี้เหมือนเป็นเพลงที่เราเอ่อผู้หญิงเป็นเพศที่ไม่ค่อยจะถาม ไม่ค่อยกล้าจะถามแต่ถามว่าอึดอัดในใจไหมอึดอัดในใจ เพราะฉะนั้นเราเลยเอามาทำกับเป็นรูปแบบของเพลงร็อกอะค่ะ เป็นผู้หญิงแบบโวยวายอยู่ข้างใน แต่ไม่สามารถที่จะพูดออกมาได้แค่นั้นเองค่ะ
ก็เลย
ตบมือค่ะค่ะพี่
ก็สำหรับแท็บบี้นะคะ ก็ร้องเพลงปล่อยมือ ซึ่งเพลงนี้เนี่ยแต่เดิมเป็นของฟาร์มปณิธาน หรือฟาร์ม The Voice นั่นเองค่ะ ซึ่งเวอร์ชัน original เนี่ยจะเป็นเพลงแบบช้าๆ อารมณ์อารมณ์แบบว่า deep ดิ่ง down นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเอ่อแท็บร่วมงานกับพี่แม็กซ์สลันนะคะ เป็นโปรดิวเซอร์นำเพลงนี้มา arrange ใหม่ แล้วก็เปลี่ยนดนตรีให้มันดูแบบเอ่อโยกได้นิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ดูเป็นแบบ feeling ของผู้หญิงมากขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เป็นเรื่องราวของแบบว่าเอ่อเป็นทีมที่ไม่ชอบให้เขามาสงสาร
ครับ
อะไรเงี้ยเป็นทีมของการรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเราเราเราคบกันอยู่เนี่ยแล้วเขาไม่รักเราแล้วอะไรเงี้ยก็ให้เขาปล่อยปล่อยมือเราไปเลยดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นที่มา
อย่าทำร้ายคือการการสงสารกันยิ่งทำร้ายกันอะไรเงี้ย
พี่ตอนต่อไปไหมคะ
ส่วนเพลงผมนะครับเป็นเพลงของพี่ซานินะครับ ขอเสียงปรบมือให้พี่ซานินะครับ <laughs> ซึ่งเพลงเก่าก็เป็นเป็นเพลงที่ที่เพราะอยู่แล้ว
ผมก็
เพราะอยู่แล้วนะครับก็เป็นแนวป๊อปร็อกนะครับ แล้วก็ผมเอามาร้องใหม่ก็โดยพี่โปรดิวเซอร์พี่รัฐทูคัลเลอร์แล้วก็พี่เดมอนซุปนะครับที่มาช่วยกันทำนะ <laughs> ก็เป็น ballad ร็อกอีกอีกมุมมองหนึ่งอีกแนวหนึ่งที่ผมร้องอีกแบบหนึ่งครับครับ
รู้สึกยังไงครับกับการที่เขาเอาเพลงเรามา arrange ใหม่
รู้สึกยินดีมากค่ะ เพราะว่าในในระหว่างที่เบสทำงานเนี่ยเบสก็จะส่งมาให้ฟังตลอดว่าพี่ผมร้องแบบนี้นะ แล้วก็พี่ช่วยคอมเมนต์ผมหน่อยว่าร้องยังไง คือที่จริงอ่ะเบสเขาจะมี character เสียงอยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็พอเขาร้องเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่าในในโลกเนี้ยมีผู้ชายก็มีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าหลาย ๆ คนคือมีอดีต แต่ว่าไม่มีผู้ชายหลาย ๆ คนที่ไม่เคยลืมอดีตตัวเองเลย แล้วก็นาฬิกาหัวใจเนี่ยเป็นเพลงที่บอกถึงถึงเรื่องราวของอดีตดีกว่า แล้วก็เขาเป็นตัวแทนที่ดีของผู้ชายว่าความคนที่รักจริงเนี่ยมันเป็นยังไงอะคะ
ขอบคุณครับ
เพลงมันสวยใช่ไหมคะ
รักจริงนะคะ
จริงนะฮะไปถึงข้างบนกันบ้างดีกว่า
สาวสาว
สาวๆสามคน
ค่ะก็สำหรับของไอซ์นี่เป็นเพลงไม่ใช่เพราะใครค่ะ เป็นผลงานของพี่เบนซ์กับพี่มาริโอค่ะ เป็นสองหนุ่มจากบ้าน เอ เอฟ นะคะ แล้วก็ในในส่วนที่ไอซ์ได้รับผิดชอบเพลงนี้พูดว่าอะไรได้นำเพลงนี้มาร้องใหม่ดีกว่านะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรนำดนตรีมา rearrange ใหม่นะคะ โดยการที่จากที่ต้นฉบับเดิมแล้วเนี่ยพี่เขาจะเป็นร้องสองคนใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีความที่อ่า หนักแน่นแบบเป็นผู้ชายที่แบบหนักแน่นทั้งคู่เลย แล้วก็เป็นเราพอเป็นเวอร์ชันเราแล้วทีนี้มันก็จะแบบปรับให้แบบดู soft ลงอะค่ะ แล้วก็มีกลิ่นอายของอาเป็นการถ่ายทอดอารมณ์เพลงนี้ในแบบฉบับของผู้หญิงค่ะแบบจะมีความ smooth ลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ได้โปรดิวเซอร์เป็นพี่ว่านไฉมาช่วย
ว้าว
พี่ว่านฉาย
พี่เอ็มค่ะ
สำหรับของเอมนะคะได้เพลงว่าไม่สนิทค่ะ ชื่อว่าไม่สนิทของนนท์ The Voice ค่ะ ก็เพลงนี้จริง ๆ นนท์เนี่ยทำไว้ดีมากๆอยู่แล้วอะค่ะ แต่ว่าจะพูดถึงมุมมองที่ผู้ชายที่แอบรักเพื่อน แต่วันนี้เอ็มก็จะมาถ่ายทอดในมุมมองผู้หญิงคนหนึ่งที่แอบรักเพื่อนสนิทตัวเอง แล้วก็พูดออกไปไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นไม่มีค่ะไม่มี
อ๋อ มันมีมูลค่ะพี่เมียง
เดี๋ยวเรา
รอถาม
มันมีความแบบอึดอัดของผู้หญิงคนนี้ว่าสุดท้ายแล้วเขาที่จะเลือกเลือกที่จะพูดและเสียเพื่อนไปหรือว่าจะเก็บมันไว้เป็นอะไร คุณอินเหรอ คุณอินเหรออ่าเดี๋ยวคุยกันต่อข้างหลังนะ โอเค ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ได้พี่แม็กซ์สลันนะคะ แล้วก็พี่แท็บ เอ เอฟ มาช่วย arrange แล้วก็ produce ค่ะ
ค่ะ
ของหนูเป็นเพลงคงไม่ทันค่ะ ของพี่สงกรานต์ก็อย่างที่รู้ๆกันว่า สองร้อยแปด ล้านวิวนะคะ
เพลงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ดังมากๆ ก็เป็นเพลงที่บอกเล่าเกี่ยวกับคนสองคนที่รักกัน แต่ว่ามีคนหนึ่งอยากจะไปหาสิ่งที่ดีกว่า แต่วันหนึ่งเขาเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาไปหามันไม่ได้ดีเท่าเราเลย แล้วเขากลับมาหาเราอย่างเงี้ย แต่มันเป็นวันที่เราทำใจได้ละ เราพร้อมที่จะก้าวต่อไปละ มันคงไม่ทันแล้วอะค่ะ
ข้างหน้านี่คือแบบ
มีคำถามค่ะ
อะไรคะข้างหน้าแบบ
มีคำถามทำไมเวลาที่พี่ๆเล่าว่าแบบเพลงที่ตัวเองร้องแล้วทุกคนแบบอินมากๆเลยได้เลือกเพลงเองหรือเปล่าคะ
อ่าเลือกกันเองไหม
เพราะมันมีอะไร touching ก็เลยเลือกเองหรือเปล่าคะพี่เอมพี่ซานีส่งมา
อ่ะคะต้องถามพี่ซานีดีกว่าเรื่องเรื่องคงไม่ทันเนี่ย ไม่ใช่ไปถึงเรื่องเพลงอื่นๆด้วยทันอยู่ทันอยู่ ก็จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เนื้อหาซะทั้งหมด แต่ว่าเป็นความชอบในแนวเพลงด้วย แล้วก็ในเนื้อหาแต่ละเพลงอาจจะเคยเจอกันมาบ้าง แต่ว่าส่วนตัวเอ็มยังไม่เคยค่ะ
โฟกัสเรื่องร้องเรื่องรักก็เอาไว้ก่อนอะไรประมาณนี้เหรอ
ค่ะใช่ใช่
ตอบเหมือนคุณเลยอะเวลาตอบอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะพี่คนต่อไปเลยค่ะ
อ่ะเรามาพูดถึงภาพรวมกันดีกว่า Love Status Project
อยากรู้ว่าแบบว่าที่มาที่ไปคือแบบมันเกิดขึ้นได้ยังไงมารวมตัวกันได้ยังไง
คือ Love Status Project เนี่ยมันมีชื่อเต็มๆว่า Love Status Project เพลงรักที่ไม่รัก
อ่า
คือมันคือการเอาเพลงอกหักของค่าย True Fantasia แล้วก็ I Am รวบรวมมาเฉพาะเพลงที่แบบว่ายอดวิวสูง แล้วก็
เป็นเพลงฮิต
หลาย ๆ คนชอบนำวลีในเพลงไปตั้งเป็น status ในโซเชียล
อ๋อ
แล้วก็
มีแบบกิมมิค
ใช่ แล้วก็มีทั้งหมด แปด เพลงนะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยก็ได้นำมา rearrange ดนตรีใหม่ แล้วก็เปลี่ยนนักร้องใหม่แบบเล่าใหม่ให้มันเป็นเรื่องราวที่ touch กับคนในยุคปัจจุบันมากขึ้นในการแสดงออกความรู้สึกทางความรักผ่าน status ในโซเชียลประมาณนี้
เชื่อว่าแบบ
แล้วพวกพี่อะคะเคยตั้ง status อะไรในโซเชียลแบบแซ่บๆไว้บ้างไหมคะ มันไลฟ์สดพี่มันได้ record แต่ว่าดู rerun ได้เลย
เจนนี้เจนนี้
อ๋อไม่เล่นมานานตั้งแต่ไฮไฟว์ป่ะ
ก็
มีคนแบบ
แล้วตอนยุค S S อะไรนะ
ไฮไฟ
S M S
S M S
S M S
รู้เลยว่าคุณไม่ได้เกิดยุคนั้น รู้เลยว่าไม่ทันพูดอย่างเงี้ย S M S
แบบนั้นแหละ
แล้วก็ต้องมีแบบว่า
ต้องแบบบี
status บางทีเนี่ย
บีบี บี
ก็คือง่ายๆว่าบางครั้งเนี่ยเราฟังเพลงอกหักมาเราก็ชอบเอามาตั้งเป็น
ไม่เอาไม่เอาบางครั้งเอาของตัวเองอะ
ของตัวเองเหรอของตัวเองไม่มีเอาไปเป็นภูมิเลยแล้วกัน
ทำไมทำไมเป็นคนโยนแบบนี้
คนรอจับ
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยตั้ง status เรื่องความรักก็ส่วนใหญ่จะตั้งด่าเพื่อนซะมากกว่า
ในในลองลอง
เพราะว่าแอบรักเพื่อนก็เลยตั้งให้เพื่อนเปล่า
ถ้าแอบรักเพื่อนต้องเป็นเอมครับผม
ยังไง
หมายถึงเพลงเพลงที่ร้องเพลงที่ร้องเพลงที่ร้อง
อ๋อ
โอเค ถือว่าพอแล้วได้ขับเอ่อทราบมาว่า นี่เป็นการเปิดตัวที่นี่ที่แรกใครโทรมาเนี่ยใครโทรเครื่องนี้ <laughs> บ้านนี่เป็นการเปิดตัวครั้งแรกของโปรเจกต์นี้ก็คือที่นี่เป็นที่แรกเลยทาง JOOX เราก็ได้รับเกียรติมาก็ยินดีมากๆครับ ยินดียินดีขอบคุณมาก
และนี่ก็เป็นที่แรกค่ะ ที่เรารู้ข่าวของพี่เอมกับเรื่องความรักที่ไม่ได้รักเพื่อนสนิทที่ไม่
เดี๋ยวเราคุยกันต่อดีกว่านะ
บทหมดเลยเนี่ย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายแหมไม่ได้มีเขียนอะไรเลยหมดไปตั้งนานแล้วบทอะสุดท้ายอยากจะให้พูดถึงโปรเจกต์นี้ว่า
ค่ะ
เอ่อแฟนๆที่ดูอยู่จะสามารถติดตามโปรเจกต์ของพวกเราได้ที่ไหน และจะมีคอนเสิร์ตหรือจะมีอะไรอย่างนี้ไหมฮะให้ติดตามกัน
ครับผมก่อนอื่นก็ต้องบอกเลยว่าโปรเจกต์ Love Status ของเราเนี่ยมีทั้งหมด แปด เพลง แต่ว่ามีหนึ่งคนใน แปด เพลงเนี้ยไม่ได้มาเพราะว่าเขาไปโกอินเตอร์อยู่ที่จีนนั่นก็คือน้องโบ๊ท
อ่า
ก็คือไปประกวด
โบ๊ทเพลงช้าไปไหมเธอ
ใช่
ใช่แล้ว
ช้าไปไหมเธอของพี่ประชา ไปประกวดซูเปอร์บอย สองพันสิบเจ็ด อยู่ที่ประเทศจีน
ว้าว
เข้ารอบแล้ว
เข้ารอบแล้วด้วยโอ้แสดงความยินดี
ก็ฝากติดตาม
ขอตบมือจากที่เมืองไทยค่ะ
อย่างนี้เขาจะกลับมาร่วมโปรเจกต์กันอยู่ไหม
ยังอยู่ยังอยู่
ให้น้องโกอินเตอร์ก่อน
ถ้าเขากลับมาร่วมเนี่ยเราต้องหารเยอะเราก็อาจจะไม่ให้เขามา
อ๋อ
อ่า
ค่ะ
แล้วพูดถึงเอ่อจะแฟนๆจะสามารถติดตามโปรเจกต์นี้ได้ยังไง
อ่าน้องไอซ์เลยน้องไอซ์ดาวน์โหลดได้ที่ไหน
บ้างครับ
ค่ะก็ ก็อยากจะฝากเขาเรียกว่าอะไรฝากทุกช่องทางดีกว่านะผ่านทางแบบทางโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นทาง Facebook Fanpage นะ ทาง Twitter หรือว่าทาง ไอ จี ของ True Fantasia แล้วก็ I am ค่ะ
ครับผมแล้วก็ดาวน์โหลดได้ที่นะครับ ดอกจัน สี่ เก้า สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง สาม สาม ครับผม ดอกจัน สี่ เก้า สอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง เก้า สาม
โอ้ย้ำด้วย
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งสามสามเริ่มเบอร์เริ่มเบอร์
ให้โอกาสอีกทีหนึ่งให้โอกาสอีกทีหนึ่ง
ดอกจัน
ขออีกครั้งแต่ห้ามกดขอแบบพูดแบบนี้ด้วย
ขอท่าด้วยขอท่า
ดอกจัน สี่เก้าสอง สอง สี่ สี่ หนึ่ง สาม สามครับผม Love Status
ค่ะแล้ววันนี้ขอบคุณพี่ๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ให้เกียรติมารายการเราที่แรกแล้วก็ให้โค้ดต่างๆ แฟนๆ อยากรู้อะไรกับพี่เอ็มก็ตามๆไปแล้วกันนะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะเดี๋ยวเราเชิญ เราต้องยังไงต่อ มันจะต้องเกิดอะไรขึ้นต่อ อ๋อ เราจะต้องมี
เรามี วี ที อาร์ ค่ะ ของคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้นอาทิตย์หน้าวันที่
แหม
ยี่สิบห้า ค่ะ Jameson on the Rock จากค่าย What the Duck ค่ะ
ต้องครับ เรามี วี ที อาร์ เราไปดู วี ที อาร์ กันเลย
ไปเลย